สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 456 ชาแนลเลยนะครับผม นี่เราก็อยู่กับค่ายแพนด้า81เนาะครับเนาะ เอามาพี่น้องไอ้กับพามาเล่นเกมอันเกมกระปอมเนาะครับเนาะครับผมก็ชนะด้วยวาย กำลังมานะครับและตัวคูณที่เพิ่มสูงขึ้นผู้นี้นะครับมาเดี๋ยวพาไปลุยเลยละกันนะครับเอาไปได้ไหม <laughs> โอเคนะครับก็พกทุนไปที่100,000นะครับอันดับแรกก็สวัสดีนะครับมา พางัดทางงัดเกมกระปอมพี่น้อง เบ็ด 2,000 ไปเลยนะครับ พันรอบพันรอบไปนะครับผมมา โอเคนะครับก็มาซ้ำค่ายแพนด้า81อีกครั้งนะครับผมนะหลังจากอาทิตย์ที่แล้วนะครับผมเล่นแตกไปหลายครับพี่น้องเอ้ย อาทิตย์นี้ก็เลยมาซ้ำตัวครับพี่น้องเอ้ยแพนด้าแพนด้าไอ้ก็สิครับผมแพนด้า เรียบร้อยแล้วครับผม เต็มเคียง เอฟเฟกต์เสียงไหมครับพี่น้องเอ้ยเต็มเคียง <laughs> มาดีมาดีครับผมเสิร์งมาดีเลยนะครับผมนะ เปิดฉากมาแตกแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบเลยครับผม ไปไปไปเงากันไป เสียเกือดครับผมพากไปเกือดไปนะครับโอ้ยช่วงนี้ลงคลิปตอนนี้ครับผมบ่ค่อยได้เมา แต่ถ้าเมื่อไหร่เมาเนี่ยเฮ้ย2-3 มือบุเราหายไปนะครับผมนะ หายตัวนะครับผม ใช้วิชาหายตัวนะครับผมนะ ภาพเอาไว้แตกครับพี่น้องเอ้ย สวย มีต่อมีแต้มไหมเอ้ย บังเข้าไป 36,000 ดอกนี้ บังเข้าไปคูณ5รัวๆไปก็บังเข้าไปมีต่อมีแต้มไหมเอ้ยเอาไปก็เตะก็สิครับผม เฮ้ยเรียบร้อยครับพี่น้องเอ้ย เต็มเคียงนะครับเห็นว่านี่โตกระปอมนี่นี่โตกระปอมนี่นี่180,000ไปแล้วครับผม แพนด้า81นะครับอาทิตย์ที่แล้วแตกไปเยอะจริงๆนะครับผมนะ อาทิตย์นี้ก็มาซ้ำอีกครับผม พยายามเปลี่ยนไปเรื่อยครับผมสายเล่นเขารู้กันดีนะครับผมนะเปลี่ยนค่ายเปลี่ยนอะไรเล่นไปเรื่อยนะครับ เนี่ยกำไร80,000แล้วเนี่ย บ่ต้องเข่าโบนัสก็ได้ดอกแม่งนะครับถ้าแตกจังเสียอีหลีเด้อ เอ้าบ่เข่าจังไหนมันเข่าแล้วเมียโบนัสเบ็ด 2,000 นี่เมีย บ่เข่าจังไหนเดี๋ยวนี้มันไม่เข้ายังไงนะครับผม โอ้อันนั้นกระปอมคอยาวอันนี้กระปอม กระปอมกาเหลี่ย <laughs> จะไกหยังดอกเตี้ย นะเก้าสปินครับพี่น้องเอ้ย คูณ3คูณ3แพ้ พอแพ้ไปก่อนก็ได้ดอก อยากได้ scatter นะมาหลายๆไหมเอามา scatter หลายๆมาลวด คูณ5รอเต็มเคียง แพ้ ตอนนี้ยังไม่หนักเท่าไหร่นะครับผมนะยังแตกไม่หนักเท่าไหร่นะครับ บวก1ครับผม คูณ7รอเต็มเคียง โอ้ย คูณ8รอเต็มเคียง เอาได้เพิ่มอีก2สปินครับผมมา เกมกระปวมของเฮานะครับผมนะ อุ้ย นกจิบหน่อยพ่อมานะครับ ขี้มูกกระตันหูดังเนาะ คูณ12รอเต็มเคียง คูณ13รอเต็มเคียง ได้เพิ่ม1สปินครับผม เฮ้ยมันก็บ่เต็มเคียงไงข่อยเนี่ยวะตัวคูณก็ได้แล้วเด้นี่ เต็มเคียงได้แล้วโอ้โหไม่มาเลยคูณ15ครับผม เฮ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอฟกันสิครับผมแตกแสนเลยเฮ้ยนาเขียวก็เอฟกันสิครับผมโตกระป๋อมไม่ก็เอฟกันสิครับผมเอารัวๆแบบนี้ เรียบร้อยนะครับผมมันจะเหลือเมียงครับพี่น้องเอ้ย เต็มเคียงนะครับผม200,000หวานเจี๊ยบเลยนะครับ อย่าจื้อว่ากระป๋อมแตกพี่น้องกระป๋อมแตก หาได้เพิ่ม1สปินครับผม เกมกระป๋อมแตกนะครับผมนะ คูณ17ครับผม โอ้ยจบจ่อยเอา ให้แตกอยู่แน่นะครับผมเกมกระป๋อมนะครับ250,000เน้นๆไปกันต่อครับผม แตกล้านเนาะเกมกระป๋อมเนี่ย ใจเขาว่าได้ไหม ทั้งมันหอดล้าน <laughs> เอา ลงคลิปต่อเนื่องครับผมช่วงนี้ไม่ได้ไปไหนครับผม อยู่แต่บ้าน อีก 10,000 ครับผม <coughs> กำไร 300,000 ไปแล้วเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ธรรมดานะครับผมนะจะบอกให้ เฮ้ยนกจิบนกจิบช่องหนึ่งอุ้ยถ้านกจิบช่องหนึ่งนะมือนะครับวังหันนี่ อุ้ยถ้านกจิบช่องหนึ่งนะวังหันนี่บอกได้เลยนะครับ สนั่นหวั่นไหวอ่ะบอกเลย โอ้จักโตเข้าไปว่างหันนี่คูณเข้าไปจี้ว่างหันนี่ บ่แตกจนที่ว่างไหนแล้วโอ้เสียดายครับ ขาดช่องหนึ่งช่องเดียวไหมบ่สั้นนี่มึงเอ้ยนะครับผมนะ ตั้มเสียงแตกครับผมเสียงแตกบ่เป็นธรรมดาเนี่ยตั้ม จีว่าเนาะแตกอีหยังมันก็แตกคักกระดอกกระเดียจีว่า พันใบแรกครับผมเสเพียเข่าบนนั้นจักรอบ ตัวมาเข่าก็เลยเอาไปแล้ว เพราะจังไหนเขาก็ได้กำไรอยู่ไหม อุ้ยตัวเจสวยไหวแตกคอมโบตอนนี้ บังก็ไปมีตัวมีเตียนนี่เลย ฟังเสียงเหมือนลือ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 นะครับผม โอ้ย เริ่มเสื่องบดีแล้วครับพี่น้องเอ้ย30,000หรือ300,000เนี่ย30,000หรือ300,000เฮ้ยอุ้ยขาดนกจิ๊บหน่อยอีกแล้วนี่นะซองเดียวนี่นะ เอ้ยไว้แตกได้อยู่ด้วยนี่ อุ้ยขาดตัวเองอีกแล้ว ช่องแรกอะชอบขาดอยู่เรื่อยเลยนะครับ ธรรมดาแล้วถ้าเข้านี่ก็ลายหนักเลยนะครับผมนะเบ็ด 2,000 ด้วยนะครับ มีลั่นเลยแหละครับผม ลั่นบานนะครับผมเป็นลั่นธรรมดาลั่นบานนะครับผมนะ เอ้ยกระป๋อมสวย ก็ดูแล้วก็เอ้าเรียบร้อยครับผม ว่ากำลังว่าจะไปอยู่แล้วนะครับผมนะได้โบนัสรอบที่2นะครับผม ได้ตามความปรารถนาของเฮา แตกบ่แตกอีกเรื่องนึงครับผมขอเข่าโบนัสไปก่อน นกจิบช่องสองเอามาปักเข้าไปนะครับมีต่อมีเตียนเลย โอ้ตัวคูณยังหน่อยอยู่ เสียดายเสียดายตัวคูณยังน้อยอยู่นะครับ แต่ว่าสปินเราได้มาน้อยมากเลยนะครับ มันก็ต้องแบบ อาศัยเพิ่มเอาเนี่ยสิแหละครับผมเทละหนึ่งเทละหนึ่งสิละเอา ตอนนี้ตัวคูณ5รอเต็มเชียง คูณ6รอเต็มเชียง โอ้ยเนาะคูณ7ครับผม มันไม่ไหลต่อเนื่องเลยนะครับผมนะ โอ้ยสปินสุดท้ายแล้วครับผม เอาได้เพิ่มอีกหนึ่งสปินพอได้ต่อลมหายใจมา คูณ10กับสปินสุดท้ายว่ายังไง เอาได้เพิ่มอีกหนึ่งสปินนะครับยังได้ตัวอยู่นะครับ คูณ11ว่ายังไงนะครับขอแบบหนักๆเน้นๆเอาได้เพิ่มอีกหนึ่งสปินนะครับ เอาละวะคูณ12แล้วนี่เอาละวะ โอ้ยบ่ได้อย่างเลยจ้อยนะครับผม จบไปที่ 28,000นะครับเบ็ด 2,000 ถือว่าเตียกากนะครับพอ โอเคนะครับก็ไม่ไปต่อแล้วนะครับผมนะสำหรับเกมอันเกมกระโปมเนาะครับเนาะอ่ะครับผมก็พกทุนมาที่ 100,000นะครับก็กำไร 300,000 หวานเจี๊ยบเลยนะครับผมนะสำหรับแพนด้า81นะครับผมนะก็มาซ้ำอีกครั้งนะครับไปพี่น้องให้ไปหาเล่นแนวใหม่กันครับผมปุ๊บปุ๊บไปขโมย